สีอะไรคะ
ดำด้าน ดำด้านครับ จริงๆแล้วสวยทุกสีครับ เนี่ยจากลูกค้าดู ในรูปว่าสวยแล้วตัวจริงสวยกว่า ในวิดีโอว่าสวย ของจริงสวยกว่าครับ มีเวลาอยากให้แวะมาชมนะครับ แล้วมาแนะนำเทคนิคกันได้เลย อืมเงื่อนไขมันแค่วางเสียบสไลด์ครับ จบแล้ว แค่นั้นเองครับ เดี๋ยวเราวัดเสร็จแล้วก็ขนาดได้เท่าไหร่เราตัดออกครับ แล้วก็จะยัดเข้าเป็นแผ่นสุดท้ายครับ จับไว้จับไว้ สวยมากครับ
อันนี้ก็เจาะช่องประตูหน้าต่างได้ปกติเลยใช่ไหม
ปกติเลยครับ พอเราได้ขนาดที่ต้องการมีขนาดของหน้าต่างประตูแล้วอย่างเงี้ยครับ เราก็แค่เอาวงเดือนกรีดตามช่องตามความต้องการได้เลยครับ เจาะเสร็จแล้วก็ใส่รางยูครับ ประกบเข้าไปให้เป็นวงกบก่อน แล้วก็เอาเฟรมของอลูมิเนียมหน้าต่างเนี่ยครับมานั่งแล้วก็ยิงยึดได้เลยครับโอเคเทคนิคคือเวลาใส่ต้องเงยขึ้นอย่างนี้นิดนึงแล้วดันงับเข้ามา